รื่องอยู่เครื่องเล่นของเฮาเอง ทำสมาธินะ เป็นสมาธิทั้งเบิดนะ เป็น เฮ็ดให้น้อมเข้าสู่จิตตั้งมั่นในความเป็นอุเบกขาทั้งเบิดละ อิหยังก็ดี นี่หมู่ภิกษุสงฆ์ควรระวังไว้ ฝึกไว้ ฝึกไว้ แต่เฮาทรงฌานอยู่นะ บ่ต้องย้านว่าสิเป็นหนี้เขาดอกนะ แต่เฮาเพ่งอยู่ในอันนี้ บ่ต้องย้าน บิณฑบาตไปเลย ผู้ใดสิอุทิศบุญมันถึงกันแล้วกัน ไปเลย ไปเลย ส่วนการสิรับได้หรือบ่รับได้ มันไปค้างไว้เองดอกอันนั้นนะ เปรียบเสมือนคือว่ามันเป็นช่องว่าง มันฟึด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 ไปของมันเองนะ แต่ว่าถ้าผู้ใดยังมีความกังวลอยู่ มันจะค้างนำเฮาเด้ เฮาต้องได้ไปใช้หนี้ เข้าใจบ่ <laughs> ระวังเอาเด้อ จั่งว่าฝึกให้ทุกคนจับจุดอุณโลมให้เป็นนั่นแหละ นี่สำหรับพระ <coughs> มันสิตามธรรมดาแล้ว โดยหลักการในหนังสือที่เพิ่นว่า ปรัชตูชีวิเปรตเท่านั้นที่รับประเภทของทานได้เป็นวัตถุสิ่งของ แต่ว่าบุคคลผู้ทรงฌานแล้วบัดนี้ มันสะดวกกว่ากัน เข้าใจบ่ล่ะ เปรตชั้นลึกเข้าไปก็ได้ นรกบางอย่างก็ได้ ยิ่งการทำสมาธินี่ แทบจะซุหม่อง แต่บุญอันเกิดจากจิตตั้งมั่นในความสงบ มันเป็นความบริสุทธิ์เด้ซั่น มันไป มันไม่น่าค่า จั่งซี้ก็มี อันในหนังสือดอก อันเพิ่นว่านั่นน่ะ เพิ่นก็เป็นวงแคบๆ แต่ว่าเพิ่นก็ให้นัยยะไว้ก็ดีอยู่ อย่างว่าน่ะ คือเฮาเดินจงกรมอยู่นั่นแหละ คนลอกหนังเว้ย เนี่ย คนลอกหนังนั่นล่ะ เดินไปเดินมา เดี๋ยวคุบเข่าใส่ปรวะบัดหนึ่ง ตะกี้บ่ทันรู้จัก ก็จั่งว่า แต่ก็อิมินาปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุรุตระ อนุตตระ ละ มาฮอดก็ถูกด่าแล้ว แม่นบ่ล่ะ คล่องอยู่เด้ อิมินาก็เลย อิมินาปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุรุตระ อนุปัชฌายะ คล่องเด้ แต่ว่าคล่องค้อนติ <laughs> เฮ็ดจั่งซี้มันสิได้แดกบ่ว่าซั่น มันหยังน้อ บัดนี้น้อ ของเฮาก็บ่รู้จักแล้ว ก็โง่เนาะ เพิ่นว่า ให้ว่าจั่งซี้นะ ถามเพิ่น เอ้า ก็เลยถามว่า เอ้า คือบ่บอกกันซั่นนะ ก็เลยแสดงว่าเพิ่นผิด เพราะว่าเพิ่นบ่บอกเฮาเนาะ ผู้สอนเฮานั่นนะ เฮาก็เข้าใจว่าอิมินามันถึงติ เฮาก็นึกเอาแล้ว คือบ่บอกกันนะ กูผิดติซั่น เอา ก็ผิดตั๊ว เจ้าบ่บอก บุญนี้จงถึงแด่ เว้าส่ำนี้ นั่น บุญนี้จงถึงแด่ เห็นไหม สุดแรกบ่ได้ สุดแรกบ่ได้ คือมันเป็นคือโซ่คล้องคอนี่ดึงสากลงเลยนะ เป็นโซ่ไฟเด้ พวกนั้นแกว่งมาเลย สากโพกผ้าแดงมาเลย บักใหญ่ แต่ว่าสูงก็จัก 4 วาเฮาพุ้นล่ะ ใหญ่พวกนั้น ตอนมาคล้องใส่คอนี่เป็นโซ่ไฟเด้ ดึงซากลุบลงไปในดินนั่นเลยเด้อ บ่ได้ตอนนั้นนะ ถืกด่าซะก่อน แต่ว่านานจั่งเป็นอีก จั่งมีมาอีกเทื่อหนึ่งดอก เป็นเดือน 2 เดือนพุ้นล่ะ มีมาแบบเก่านั่นล่ะ เริบลงมาก็ โอ้ย ได้ละการละกูก็ แค่นึกๆ ว่า ขอท่านผู้นี้จงมีผู้ส่วนแห่งบุญนี้ ซ้ำนี่ เปลี่ยนให้เบิ่งเลยเด้ บ่ได้หลับตา บ่ได้ฝัน บ่ได้นั่งเด้นี่ เดินเด้นี่ เดินจงกรมเด้นี่ อย่าคิดว่าเอาความฝันมาเว้าเด้นี่ เปลี่ยนร่างให้เบิ่งเลย เป็นคนผู้บักงามขึ้นให้เบิ่งเลย พวกนำมากับผมก็อยากได้ว่าซั่น เมื่ออยากได้ก็เอาตั๋ว เขาก็วางทีแล้ว ภาษาบุญกูสิอึดอยากบ่ <laughs> เอาถึงพวกนั้นผู้นี้ด้วย เปลี่ยนร่างให้เบิ่งเลย แล้วก็ถอยห่างๆ ออก วนรอบซะก่อนจั่งขึ้น ขึ้นข้างบนเด้ ชุดแรกมันบ่ได้ มันก็มีมาเรื่อยๆ ดอกว่า นี่เว้าตอนเฮาเป็นที่แรกอันนั้น คือหลังจาก 30 ปีพุ้นละมั้ง <laughs> อันเว้าอยู่นี่ นอกนั้นก็มีมาเรื่อย เป็นไปเรื่อย มีมาเรื่อย มีมาซุมื้อล่ะปะ แต่สิเว้า เดี๋ยวนี้ก็มี เสียสละแหน่จักหน่อย <laughs> เดี๋ยวนี้ก็จักพากอยู่คือเก่ากันนั่นแหละ เป็นสั้นเป็นสั้น มีมาเรื่อยๆ แล้วจั่งว่า ให้พวกเฮานั่นน่ะ จงหาวิหารธรรม หรือว่าเรือนแห่งใจเป็นเครื่องอยู่ หมู่ภิกษุสงฆ์เฮานั่นน่ะ ในการที่ปฏิบัติทุกครั้ง ขอให้ดุจดังว่า เฮาหาก็เริ่มต้นเด้อ อย่าไปเอาของเก่าที่เฮาได้ยินได้ฟังได้อ่านได้จดจำมาแบบนั้นนี่มาเป็นเครื่องเทียบเครื่องเปรียบ ในขณะใดที่เฮาปฏิบัติปั๊บนี่ เข้าสู่ลมหายใจปั๊บนี่ หยุด อย่าไปเทียบนั่น อย่าไปเทียบอันนี้ เพ่งอยู่ในลมหายใจเจ้าของเอง เดี๋ยวอาการปีติมันก็เกิดขึ้นเอง แล้วก็บ่ต้องไปสำเร็จอิหยังอีก แล้วก็บ่ต้องไปเป็นอิหยังอีก คือบ่ต้องไปอยากเป็นหยังนั่นนะ บ่ต้องไปอยากเป็นดอกพระอรหันต์ แต่เป็นแล้วมันยากเนาะ มันเถียงกัน ซื่อๆ โลด อยู่ในลมหายใจเจ้าของ อยู่ในอุณาโลมเจ้าของ บางครั้งลมหายใจก็หาย ก็บ่ต้องไปตามมันมา แต่เอาอาการปีตินั่นน่ะมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าของเป็นอยู่ในฌานคือกัน บางลมหายใจก็หาย อาการปีติที่มันเด่นๆ นั่นน่ะ ที่มันแผ่ออกทางร่างกายชัดๆ นั่นน่ะ หายก็ซ่างมัน มันสิมีความอิ่มและว่างๆ อยู่ตัวหนึ่งดอก อันนี้ก็ซ่างมัน เนี่ย เฮาเล่นอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเอง มันสิไปไสวะ มันบ่ได้ยากเลย ในขณะนั้นภพมันเกิดบ่ได้ บัดนี้มันละเอียดเข้า ละเอียดเข้านี่แหละ จั่งว่าตอนแรกคำว่าหยาบๆ นี่คือปฐมฌานนี่ยังหยาบๆ จักบ่ล่ะ รู้ลมหายใจอาการปีติเกิดนี่ยังหยาบอยู่เด้ ต่อมา แม้นว่าตอนนั้นเฮาอาจสิมีคำบริกรรม แต่ก็เอาพุทโธตลอด แม้เดี๋ยวนี้ก็ยังพุทโธนะ บาดมันสิว่ามันก็ว่าของมันไป <coughs> เดี๋ยวนี้มันก็ว่าอยู่คือเก่ามันน่ะ มันว่าเอาเอง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธจังซี่ อาการปีติก็เกิด เกิดขึ้นได้เกิดระหว่างกลางหน้าผาก บัดนี้คำบริกรรมหายไปก็คือปล่อยให้หายไปอย่าไปดึงขึ้นมา ก็รู้เอาอันใดเป็นตัวยืนยันเจ้าของไว้เอาอาการปีติ เอาจุดอุณาโลมเป็นตัวยืนยันไว้ บาดต่อมาความละเอียดเข้า ละเอียดตัดตัวหยาบออกลมหายใจก็หายยังแต่ปีติต่อมาปีติโตอยู่กลางหน้าผากหรือเทิงหัวนี่ยุบๆหยาบๆอยู่เทิงหัวนี่บางทีก็แจ้งวูบๆวาบๆอยู่ในสมองนี่ มันหายไปมีอันตัวหนึ่งมีตัวอิ่มๆมันน่ะจะสิวางได้ตัวนี้ ไก่มันรู้อยู่ซื่อ คือจังมันลอย คือจังมันนั่นมีนั่นมีนี่มากระทบนี่มันสิปัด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 จังซี่นะ นั่นแหละ เฮาก็เฮ็ดอยู่ซ้ำนี่แหละ เฮ็ดไปตายอยู่ล่ะจนเฒ่าตายเลย <laughs> เฮ็ดอยู่แค่นี้แหละบ่ต้องไปอิหยังมากอยู่ในลมกับอยู่แค่นี้มันก็ไปของมันเองดอกไปบ่ไปก็สร้างแมงดอกเนาะ มันคิดยากนะ มันย้อนมันอยากเป็นหนึ่งย้อนมันอยากไปสองมันเลยบ่เป็นแล้วก็บ่ไป เน้นอยู่ในนี้ <coughs> จึงบอกว่าถ้าอยู่ในความรู้สึกนึกคิดเฮาพอละ ผู้ใดสิเว้าหยัง ก็สร้างนะ แต่มันบ่แม่นเรื่องคอขาดบาดตายเราบ่ต้องไปสนใจ จังซั่น จังว่าหมู่ภิกษุสงฆ์เฮา เน้นเด้เน้นทรงฌานเด้ บ่บรรลุหยังก็สร้างมันจังบ่เป็นหนี้ นะเวลาเขาเจ้ามาทำบุญนำจังซี่เขาเจ้า อุทิศ ถึงญาติพี่น้องเขาเจ้ามันก็ถึงของมันเองเพราะว่าเฮาบ่มีเครื่องข้อง บ่มีนิวรณ์บ่มีความกังวล มันก็ถึงเลยถึงเลยล่ะ ส่วนสิได้หรือบ่ได้ก็เรื่องของเขาเจ้าอย่ามาให้มันค้างอยู่เจ้าของ ไปรษณีย์ไปส่งของหรือว่าสิคร้าน ถ้าเอาของเขาไปนอน <laughs> จักว่า เฮาเป็นไปรษณีย์ส่งของเก็บของสะสมไว้เก็บของสะสมไว้หมักหมมไว้บ่แม่นแบบนั้นบ่ต้องเก็บ คำว่าบ่ต้องเก็บก็คือต้องทรงอันนี้แหละทรงฌานนี่แหละ มันก็ไปเลยไปเลยของมันดอกคนมีสมาธิมันไปเบิดนั่นแหละ จิตมันตั้งมั่นในความสงบมาแห้งแล้ว มันมีเนื้อของเด้ แต่พวกว่ามีสมาธินั่นน่ะมันของเบิด คนที่ทรงฌานคนที่มีสมาธิศีลมันก็มีอยู่ในหันแล้วในขณะนั้น บ่ต้องย้านว่าคือบ่เว้าเรื่องศีลบ่เว้าแล้วมันร่วมกันอยู่ในหูดังล่ะ มันอยู่ในลมหายใจล่ะศีลสมาธิปัญญามันก็อยู่ในนี่เบิดล่ะ ตามรู้ความเกิดดับมันก็มีอยู่ในนั่นแหละปัญญาก็ดีมันเห็นดอกก็ยังว่าเล่นอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเอง คือมันคิดถึงผู้นั้นปั๊บมันรู้ทันมันก็ดึงขึ้นมาแน่ เกิดละเกิดกับบุคคลผู้นั้นแล้วก็ดับกับบุคคลผู้นั้นแล้ว คือเฮาคิดถึงบ้านนั่นแหละคิดถึงบ้านแต่ว่าบ่ทันได้ปรุงแต่งต่ออารมณ์เกิดบ่ได้เนี่ยมันก็ดึงขึ้นมานั่นแหละเกิดดับ คิดถึงบ้านก็เกิดอยู่ในบ้านนั่นแหละภพเกิดบ่ทันแม่นตายไปเกิดเด้ คนที่ภาวนาน่ะเข้าใจอยู่ดอกคำเว้านี่คนบ่ภาวนาบ่เข้าใจ นะ นี่คือบ้านปั๊บ เห็นบ้านแล้วก็ดึง ขึ้นมาอยู่ในร่มคือเก่าเนี่ยเกิดที่บ้านภพเกิดที่บ้านแล้วก็ดับที่บ้าน คิดถึงหมา เกิดที่หมาแล้วก็ดับที่หมาดึงขึ้นมา อย่าเพิ่งคิดให้มันเกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจถ้าเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนี่ ภพเกิดขึ้นแล้ว นี่เน้นเห็นบ่เน้น ภพเกิดเพราะว่ามีอารมณ์ความรู้สึกที่ยังเข้าไปข้องเกี่ยวอยู่เด้อเน้น คิดคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย คิดถึงงัวย่านงัวบ่อิ่มย่านงัวบ่นั่นนี่นั่นแหละภพเกิดกับงัวนั่นแหละ เกิดอยู่ในหันแหละ อารมณ์มันเกิดอะอารมณ์มันพอใจแล้วบ่พอใจมันสิเกิด คิดถึงลูกเป็นห่วงกังวลแบบนั้นแบบนี้นั่นภพเกิด เกิดแบบนั้นแต่เราคิดถึงหน้าปั๊บ แต่ว่าเฮาบ่คิดปรุงแต่งต่ออารมณ์บ่เกิดได้ภพเกิดบ่ได้ดึงขึ้นมา เนี่ยเฮาก็เห็นตัวคำว่าเกิดดับ เข้าใจแล้วบ่บัดนี้เกิดดับ เข้าใจว่าตาชิน ถ้าตาชินเข้าใจก็ผู้อื่นสิกว่านี้อีก เนาะ ถ้าตาชินเข้าใจ ผู้อื่นสิกว่านี้อีกนะ เข้าถึงเลย คิดถึงสิ่งใดก็สร้างถ้าเฮาบ่คิดปรุงแต่งต่ออารมณ์เกิด อารมณ์บ่เกิดภพเกิดบ่ได้เด้อ จื่อไว้เลิศเอามาเทียบเจ้าของนี่โลด เฮานึกถึงรถปั๊บนี่ก็เห็นรถนี่จิตมโนแต่ว่าบ่ทันได้ปรุงแต่งต่อในความเป็นห่วงบ่หรือในความหวงแหนบ่หรือในความหยังก็แล้วแต่ รีบกลับมาภพเกิดบ่ได้ นั่นแหละคือคำว่าตามเห็นความเกิดดับ เฮามีสติรู้กับลมเข้าออกมีอาการปีติเกิดขึ้นพอแต่มันคิดไปถึงนี่ปุ๊บอ้าว ปั๊บดึงขึ้นมาแน่เห็นแล้วเกิดดับแล้ว แค่นี้ ตามเห็นความเกิดดับแค่นี้ก็มากพอแล้ว ที่สิเข้าสู่มีอานิสงส์มากผลมาก เพิ่งได้ทิฏฐธรรมในปัจจุบันชาติคือการได้อรหันตผล หากไม่ได้อรหันตผล ก็เพิ่งเข้าสู่อนาคามีเป็นผู้บ่กลับมาเกิดอีก นั่นเว้าพุทธวจนะระบาด <laughs> อริยสัจจากพระโอษฐ์ล่ะ <laughs> คำของพระศาสดาตถาคโตล่ะ เว้าแล้ว <coughs> มันเฮ็ดอยู่ซ้ำนี่แหละว่าต้องไปเฮ็ดหยังมากดอก เพราะว่าหยัง ว่าภิกษุสงฆ์หรือว่าคนทั้งหลายนี่แหละเฮ็ดไปซ้ำนี่ก็พอละ มันนั่งสิเป็นของมันเอาเองดอกไอ้ที่ลึกล้ำยิ่งกว่านั้นนะ ถ้าผู้ใด รักพระนิพพานก็ต้องรักลมหายใจตัวเองนั่นแหละ ถ้าผู้ใดปรารถนาพระนิพพาน ปรารถนานี่บ่แม่นการไปขอเอาว่าผู้ใดผู้หนึ่งสิดลบันดาลเด้ เห็น ความทุกข์ของเจ้าของ แล้วเห็นความทุกข์ของทุกอย่าง ทุกข์เพราะว่าความอยากทุกข์เพราะว่าความยึดทุกข์เพราะว่าความอยากเป็น เนี่ยมันทุกข์ตัวนี้ แต่เมื่อเห็นแล้ววิธีเพิ่นก็บอกไว้อยู่แล้วว่าอานาปานสติเด้อ เฮาก็เล่นอยู่แต่เท่านี้นึงแหม เฮ็ดอยู่จังซี่ถึงแม้นว่าเฮาสิมีความข้องเกี่ยวและผูกพัน นะข้องเกี่ยวในฐานะผัวเมียข้องเกี่ยวผูกพันในฐานะลูกหลานเหลนข้องเกี่ยวในฐานะหยังก็แล้วแต่ทั้งข้องเกี่ยวทั้งผูกพันแต่ว่าเฮาสามารถที่ ทำความตัดความข้องเกี่ยวและผูกพันออกได้ชั่วขณะ เลยเรียกว่าสะสมไปเรื่อยๆ ผัวเมียนั่นน่ะมันว่าท่านได้ขาดกันโดยอารมณ์ หยังก็แล้วแต่ มันมีความข้องเกี่ยวและผูกพันกันมีความนึกตึกนึกตรองในกาม ในอารมณ์ความยินดีพอใจในรสชาติตัวนั้นอยู่จังซี่ มันก็สามารถที่ระงับได้ เป็นช่วงเป็นช่วงของมันอยู่ดอก เพราะว่าเฮาบ่ทันได้กล้า ยังมีความเป็นห่วงอยู่ ยังมีความหวังว่าอยู่ หวังว่า ลูกเมียสิอยู่สุขสบายซะก่อนดอกกูจังสิไปบวช หรือว่ากูจังสินั่นนี่ก็ว่าไปให้ผู้นั้นได้อันนั้นก่อนให้ผู้นี้ได้อันนี้ก่อน ตัดห่วงตัวนี้ออกซะก่อนมันก็ค่อยๆสะสมไปเวลาใดขณะใดครู่ใดที่เฮารู้เข้ามาในลมหายใจของเฮาเอง มีอาการปิติเกิดขึ้นเวลานั้นขณะนั้นครู่นั้นน่ะมันตัด คำว่า ความผูกพันได้ละตัดความอาลัยและผูกพันได้แล้วตอนนั้น เวลาใดเฮาเลิกปั๊บมันก็คิดนึกไปถึงคือเก่านั่นแหละก็เป็นคือเก่าแต่ว่าเฮาต้องสะสมเด้ เฮาต้องสะสม เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าไปเรียนรู้และจดจำมาแล้วหมายถึงไปท่องจำไปฟังมา โอ้ยภาษาจังซี่บ่ยากดอกกูเฮ็ดเอายามใดก็ได้อย่าไปคิดแบบนั้น กูไปเฮ็ดเอาบัดนั้นดอก60ปีก่อนกูจังสิไป จังซี่นะ นั่นแหละผู้มีความประมาทอยู่มาก เข้าใจว่าเราเป็นพหูสูต เรารู้แล้วซึ่งวิธีแนวทาง นั่นแหละเอิ้นว่ามีความประมาท ฮู้แล้ววิธีแนวทางเด้บ่แม่นเฮ็ดได้เด้นี่ เราจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้เบิ่ง นี่คือความประมาทอันนึง ภิกษุบางองค์ หรือบุคคลบางคนเข้าใจว่ารู้แล้วล่ะว่าเป็นผู้มีศีลเรารู้แล้วว่าอริยะนี่ คำว่าอริยะนี่แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน เฮานี่ถือว่าเป็นอริยะละเนี่ยจังซี่เป็นคนคิดเอาเห็นบ่ เรารู้แล้วล่ะว่าเราอริยะเพราะเรามีศีลแต่ว่าลืมคิดนึกถึงตรงที่ว่าเวลาใดกระทบกระทั่ง ความไม่พอใจเกิดขึ้นแต่ของยังสาปแช่ง ศีลเนี่ยมันบริสุทธิ์เฉพาะภาคกาย เห็นบ่ล่ะ แต่ตัวใจมันบ่ทันได้บริสุทธิ์จังซี่ นี่ก็คือความประมาทอันหนึ่ง นั่น ถึงสั้น บางคนที่ทรงฌานก็คือกันเด้ นี่สามอย่างมีความประมาทมีอยู่ ขนาดทรงฌานยังมีความประมาทเด้ ไม่เห็น ไม่ตามเห็นความเกิดดับ ไม่เห็นอนิจจัง ไม่เห็นทุกข์ ไม่เห็นอนัตตา รู้ไม่เท่าทันจิตความคิด มีความประมาทว่าเราจะเพ่งอยู่ในแค่อารมณ์นี้ได้ แล้วเราจึงจะตามเห็นความเกิดดับเมื่อภายหลัง นี่ยังเป็นความประมาทอยู่มาก แต่ว่าล่ะ เอิ้นว่าให้เดินปัญญา ให้เดินปัญญาไปนำ ให้เฝ้าสังเกตความคิดเจ้าของ บ่แม่นเอา เขาเรียกว่าติดความสงบนั่นนะ นั่นแหละ ติดความสงบ กูเอาแต่ฌานอันนี้ก็พอละกู พอได้สั่งสม อันนั้นมันเรียกว่าข่มภพ ตอนที่เฮาทรงอยู่นี่มันข่มแล้ว มันบ่มีความกังวลเลย เรียกว่าข่ม ข่มระดับหยาบ ข่มระดับกลาง ข่มระดับสูงสุด แต่ในระหว่างที่เฮาทรงไปนั้น มันสามารถเห็นความเกิดดับได้ เห็นความเกิดดับได้ คือจั่งเฮาอั่น แต่ว่าให้เห็นความเกิดดับนี่ ให้เห็นในจิตเจ้าของ คือว่าตาไปเห็นบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง อย่าเพิ่งคิด เห็นปั๊บ เฮาก็กลับขึ้นมาอยู่ลมให้เฮา เกิดแล้วกับผู้นั้น แต่ว่าอารมณ์บ่ทันได้เกิด เลยเอิ้นว่าภพเกิดขึ้นไม่ได้ ก็เลยว่านั่นแหละ เรียกว่าเห็นความเกิดดับ แต่ว่าอารมณ์บ่เกิด เพราะว่าหยัง มันบ่คิดไปในทางพอใจและไม่พอใจ เดี๋ยวเห็นผู้หญิง ก็เห็นผู้หญิง แต่ว่าเฮาบ่คิดแน่ มันไปเกิดดับกับตรงนั้นแล้ว เรียกว่าล่ะ <coughs> เข้าใจบ่ล่ะนี่ จักสิว่าจั่งใดเนาะ <laughs> คือเฮาได้ยินเสียงเพลงล่ะ เฮาไปบิณฑบาตนี่เนาะ เขาก็เปิดเพลงตุ้มๆต่ำๆ เขาก็ร้อง เขาก็เต้นอยู่ เฮาก็ จั่งซี้ เฮาก็เห็นอยู่นี่ เฮาก็บ่คิดต่อเด้ล่ะ แน่ มันเกิดมันดับล่ะ เรียกว่าเกิดดับพร้อมแหม เข้าใจคำว่าเกิดดับพร้อมบ่เนี่ย ขี่รถไปตามหนทางเลยเห็นเสาไฟฟ้านี่แหม มันบ่คิดพร้อมแหม มันก็เกิดดับพร้อม เข้าใจบ่ <laughs> มันเร็วขนาดนั้นนา นั่นคือความเร็วของมันน่ะนา เอิ้นว่าเกิดดับพร้อม เห็นอยู่แต่บ่คิดนี่มันเกิดดับพร้อมนะ เสียงมันเพลงมาจั่งซี้ มันหูยินอยู่ มันเกิดดับพร้อม มันบ่คิด เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ แบบนั้น จักสิอธิบายว่าจั่งใดเว้ยเนาะ <laughs> แล้วพวกเฮาบัดนี้ หมู่ภิกษุสงฆ์ให้ทรงฌานไว้ มันจั่งบ่ตกค้าง บุญที่เขาทำมาบ่ตกค้างในเฮา เขาอุทิศไปหาไผก็ย่อมไปหาผู้นั้น คนมีสมาธิเท่านั้นนะ นอกนั้นก็แล้วแต่ แต่ว่าบุญนั่นเกิดจากไผ บุญเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ แต่ผลแห่งการอุทิศบุญน่ะ ขึ้นอยู่กับผู้รับ เข้าใจบ่บาดนี้ ขึ้นอยู่กับผู้รับเด้อ ถ้าผู้บ่มีสมาธิเนี่ย ศีลสมาธิและปัญญาบ่มีอยู่ในผู้ใดนั่นน่ะมันสิไปไส แต่ของก็รับไว้เองได้บัดนี้ชาติใหม่มาไปเกิดเป็นทาสเขาได้บัดนี้เนาะ นั่นแหละมันคือ ตัดสินตอนไปบวชนั่นน่ะเป็นหนี้หลายอยู่ได้นี่เนาะ ทั้งปลาหำอาบน้ำอีก <laughs> มื้อนี้เศร้าแน่แล้วเด้เนาะ หลวงตาศรีคืออยู่นั่นล่ะละ หลวงตาศรีลงมาบ่วะ ลงมาอยู่ดอกเนาะ ไหนล่ะ <laughs> เวลาไหว้พระก็นั่งแนบๆแบบผีกำหำเด้หำมันย่านๆอยู่ทั้งเฒ่าๆพร้อม <laughs> นั่งให้มันแจบ อย่าให้มันย้อนรอดงามขาไม่หำมันน่ะ <laughs> ผีมันกำหำ <laughs> มันเย็นจ่วยเขาเลยเด้ ฟังผู้เฒ่าก็หำย่านล่ะเนาะ ผีก็ต่อยเย็นจ่วยแบบว่าล่ะ แนบขาให้มันสนิทอย่ามันย้อนออกงามขานะเนาะ ตัดสินเป็นบ่ <laughs> อย่างนั้นเหรอ เอาขาแนบกันมันติดกัน จะกองโกนขึ้นอยากว่าล่ะ แล้วเอาคอยเอามือคมลงมันก็แนบลงเองของมันดอก นั่นแหละว่าจะเห็นก้นเงื่องหลายผีมันกำหำ มันเย็นจอยเข้ารถแล้ว หลวงตาสี ผีใบหำประจำเด้หลวงตาสี เขาสอนนี่จักว่าล่ะ จังซั่นแหละ แต่ละคนแต่ละคนเอาสมาทานสวัสดี